สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับเป็นจังไดแน่นอนครับ ทั้งไทยทั้งลาวเนาะครับเนาะครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะ ครับ บ่ว่าไทยว่าลาวเนาะครับ เขาเต็มๆครับ สำหรับชุดของเก๋ใหญ่ครับ มาแรงครับ ปีนี้มาแรงครับสำหรับชุดของเก๋ใหญ่ครับเพิ่นจัดชุด สูตรใหม่นะครับเพิ่นจัดสูตรใหม่ของเพิ่นครับ ครับไทยกับเขาลาวกับเขาครับ มาเต็มๆเนาะครับเนาะครับเอา มื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สองแล้วครับ มื้อวานนี่ก็เป็น วันที่หนึ่งมื้อนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่สอง ครับกับมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นส่งมาแล้วครับ ครับเพิ่นดีใจแฮงเนาะครับเนาะครับ ของไทยเพิ่นก็แตกสะแตกไส้ครับเพิ่นก็ฟันไปหลายล้านอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ ลาวนี่เพิ่นก็ได้ประจำแล้วครับเพิ่นได้มาประจำแล้วครับ เพิ่นก็บ่ได้ขาดตกบกพร่องแล้วครับ เลี้ยงเงินเลี้ยงคำเนาะครับเนาะครับ เจ้าแม่ครับเจ้าแม่สายาของเพิ่นเจ้าแม่เลขหุ้นครับอยู่ตลาดเมืองทองพุ่นล่ะครับ ครับสำหรับ เก๋ใหญ่ก็คือสิเห็นกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ นี่เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับเด้อครับ ที่เบิ่งมาบ่พลาดครับ ก็อยู่ในนี้แหละครับ ครับผู้ใดเข้าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังนะครับเนาะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่ทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ เข้าไปเบิ่งครับว่าเพิ่นเดินมาจังใดครับ การไปการมาจักงวดแม่นแท้บ่ครับ หรือว่าทางช่องเว้าเองครับ อันนี้ยืนยันได้ครับ เข้าทุกงวดครับ ครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาวันที่สามนะครับเนาะเป็นวันจันทร์ครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งก็มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับงวดวันศุกร์ครับ ของเพิ่นก็แตกอีกครับ เพิ่นเก่งไปที่สองนะครับเนาะครับ งวดวันที่ยี่สิบแปดเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่หลุดไปที่ศูนย์กับสองครับ ศูนย์กับสอง ก็เน้นสองล่ะครับ เน้นสองมาเลยครับ เลขที่ออกกับสองสี่ล่ะครับ ตัวแรกนะครับเนาะครับ เลขสี่ตัวกับสองสี่สามเก้า ครับ สองสี่สามเก้าครับ สองสี่ก็เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นครับงวดที่แล้ว ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ละครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับเด้อครับก็ ทางช่องก็สิดีใจนำครับ ก็บ่ได้ว่าหยังหลายหรอกครับครับ ครับเพิ่นให้มาศูนย์กับสองครับ เลขวินของเพิ่น สองศูนย์สี่เจ็ดครับสองศูนย์สี่เจ็ด ก็สองศูนย์สี่เจ็ด เป็นอันนั้นเป็นเลขวิ่นครับ จับคู่มากกับสองศูนย์ครับสองสี่ สองสี่สองเจ็ดเป็นตัวรองครับกลมเด่นสองศูนย์ กับอยู่กลางพอดีแหละครับ ถ้าจับเรียนกัน เรียนม้วนๆเนาะครับเนาะเรียนเพื่อความสนุกสนานครับก็สิโอเคแหละครับ สำหรับเพิ่นเน้นมาแล้วครับรูดสองเนาะครับเนาะครับ ตัวรูดของเพิ่นเพิ่นเน้นให้สองครับมาสองสี่ครับ สองเจ็ดก็เป็นตัวรองของเพิ่น สองเจ็ดเพิ่นจับตัวนี้เนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้จับตัวหน้าครับ ใครมีหนึ่งศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแหละครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็งวดที่แล้วนะครับเด้อครับ เลขสามตัวกับสองศูนย์สอง เลขสามตัวมันออกกับสี่สามเก้า สามเก้าก็เป็นเลขบนครับ ศูนย์สองสองครับ ก็งามอยู่ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับมาดีมาเด่นของเพิ่นครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับสำหรับการติดตามเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ เอาไปต่อเพิ่นว่า เพิ่นส่งมาครับส่งต่อครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แหละครับครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับ ครับสำหรับ ตัวเลข ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเอา ลาวพัฒนา เป็นลาวนะครับเด้อครับลาว ลาวพัฒนาครับ วันที่สามครับ วันที่สามมีนา มีนาคม หกแปดนะครับเนาะครับหกแปด ครับสำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลขเลขหลุดเลขวิ่งครับเลขวินครับ วันที่สามเกียร์ใหญ่หลุดไป หลุดด้วยนะครับเด้อครับหนึ่ง หนึ่งและเก้า ครับ เลขวินของเพิ่น เลขวินของเกียร์ใหญ่ก็มี ห้าหกเก้าหนึ่ง เป็นห้าหก ห้าหก เก้า หนึ่ง ห้าหกเก้าหนึ่งครับห้าหกเก้าหนึ่ง ห้าหกเก้าหนึ่ง จับคู่ครับ จับคู่ เลขจับคู่จับคู่ไปที่หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้าเนาะครับเนาะครับเอา หนึ่งห้าเก้าห้า เก้าห้า เก้าสี่เก้าสี่นี่ก็ออกดูอยู่ครับ เลขไทยพร้อมแล้วครับเลขไทยพร้อม เก้าหก เก้าหกครับมีอยู่ โอ้เพิ่นบ่ได้จับหนึ่งเก้ามาเนาะครับเนาะครับเพิ่นจับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ครับ เพิ่นบ่ได้จับหนึ่งเก้าให้เด้อครับเด้อครับจับเอาครับ กาเลขสามตัวครับที่นี่ เพิ่นบ่ได้จับหนึ่งเก้ามาให้ครับ กาเลขสามตัวครับแปด แปด แปดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง ห้า ห้าสี่เก้า ครับ แปดแปดหนึ่งห้าสี่เก้านะครับเนาะครับเอามีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับตัวเด่นตัวกลมของเพิ่นครับ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่สามครับ หลุดไปที่ หนึ่งกับเก้ากลมเด่นหนึ่งเด้อครับเด้อครับ ครับ เด่นไปเลยครับเด่นหนึ่ง อันนี้เอาไปจับวินครับเลขวินของเพิ่น งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาวินอยู่ครับสองสี่ ครับสำหรับกลุ่มเด่นของเพิ่น เพิ่นเก่งมากงวดนี้ชุดนี้ครับ เก่งไปที่หนึ่งสี่นะครับเด้อครับไปหนึ่งสี่ ครับ ตัวรองเป็นเก้า เก้าห้าครับ มีตัวเดียวครับ เอานี่ครับ ครับสวยๆงามๆครับอันนี้เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ ของเก๋ใหญ่เด้อครับเด้อครับเก๋ใหญ่ ครับมายามใดก็ลงให้ยามนั้นแหละครับแอดบ่ได้กักบ่ได้หยังเด้อครับ บ่ได้มีตัวกันตัวหยังครับ เอาไปเพียวๆเนาะครับเนาะครับ ทางช่อง ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับเน้นย้ำลาวพัฒนาครับสำหรับตัวเลขก็มี หลุดไปที่หนึ่งกับเก้าแหละครับห้าหก เก้าหนึ่ง ตัวนั้นก็เป็นเลขวินครับ เอาไปวินนะครับเด้อครับวิน ครับสำหรับข้อวินเนาะครับเนาะครับสำหรับข้อหลุดประเด็นไปแล้วครับหนึ่งครับ สำหรับข้อหลุดครับมักหลุดหลุดหนึ่งไปเลยครับ ครับสำหรับตัวเด่นตัวกลมของเบิ่นกับหนึ่งสี่แหละครับ แปดแปดหนึ่ง ห้าสี่เก้า ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับมักกะจังจัดนะครับเด้อครับขัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับ รัฐบาล ลาวพัฒนาครับโทษที่โทษ ที่ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับมืออื่นพุ่นละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆครับคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับเด้อครับผู้ใดโชคผู้ใดมานก็ได้ครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่ มาใหม่ครับเขากดติดตามไว้ครับ ครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ